Five, four, three, two, one.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลุกตำนานด้วยตำนาน Presented by Concorso ปั้นรถคลาสสิกด้วยความหลงไหลและความภาคภูมิใจตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด รายการที่จะมาชุบชีวิตและตกแต่งรถคลาสสิก รถโมเดิร์นคลาสสิก โดยทีมงานช่างหลากหลายสาขาระดับตำนาน ผู้มากประสบการณ์มีอายุรวมกันกว่าพันปี ที่ไม่ว่าโจทย์จะยากจะหินจะบีบคั้นขนาดไหน พวกเขาก็ต้องทำให้สำเร็จเพื่อปลุกตำนานของรถเหล่านั้นขึ้นมา และเพื่อรอยยิ้มแห่งความสุขของเจ้าของรถ
สำหรับรายการปลุกตำนานด้วยตำนานในตอนนี้ เราจะมาแปลง Ford Ranger T หก เป็น F หนึ่งห้าศูนย์ Style Shelby Raptor พร้อม part ล้อและช่วงล่าง ด้วยงบประมาณเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นรายการปลุกตำนานด้วยตำนานในเวอร์ชันสั้นนะครับ ท่านที่สนใจจะรับชมเวอร์ชันเต็มเพื่ออรรถรสที่มากขึ้น สามารถคลิกลิงก์ตามใน description ได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้เราแบ่งออกเป็น สาม ตอนย่อยด้วยกันครับ เริ่มจากตอนแรกการออกแบบและวางแผน ตอนที่ สอง การทำรถทั้งหมด เริ่มจากการ unbox ไปจนกระทั่งถึงจบงาน และตอนที่ สาม วิดีโอและ rolling shot สวยๆของผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ครับ สามารถเลือกรับชมทั้งหมดหรือเป็นตอนย่อยๆไปได้เลยครับ
และครั้งนี้นะครับโจทย์แล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับทุกครั้งเลยนะครับคือปกติงานของอู่เราเนี่ยก็มักจะเป็นการหารถแบบยากๆแปลกๆนะเอามา restore บ้างมาแต่งซิ่งบ้างมาแปลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
อือฮึ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกันกับสิ่งที่เราเคยทำนะคือเราจะเอารถที่เป็นรถที่เข้าถึงได้นะครับรถที่เข้าถึงได้รถธรรมดาธรรมดาเนี่ยมาทำให้สุดนะในราคาที่รวมกันแล้วเนี่ยมันเข้าถึงได้แล้วก็ไม่แพงเกินไปนะครับเราจะทำ
อืม อืม
Ford Ranger T หก ครับ
Ranger แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor เหรอครับ ผมเห็นแค่ลำพังชุดแปลงเขาก็ทำกัน สองแสน สามแสน แล้วนะครับ ไหนจะล้อไหนจะชุดยกอีก ช่วงล่างแล้วไหนจะสารพัด accessory ของพวกออฟโรดเบ็ดเสร็จปาไปแล้วครึ่งล้านเลยนะคุณจัมโบ้ นี่ยังไม่รวมงานสีเลยนะครับ คุณจัมโบ้กำลังมองถึงตัวเลขประมาณนี้หรือเปล่าฮะ
เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมเห็นว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยสำหรับคนหมู่มากนะครับคือเหตุผลที่ผมเลือกแปลง
อืม
ที หก ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ที หก สี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยราคาก็แบบ สามแสน กว่าๆก็ซื้อได้แล้วนะคือมันเป็นราคาที่น่าเล่นเลยทีเดียว
ครับ
แต่ทีเนี้ยคุณนะลองลองคิดตามผมดูนะ
อืม
คือสมมติว่าตัวรถเนี่ย สามแสน กว่าๆ สี่แสน อ่ะตี สี่แสน
อือฮึ
นะครับ แล้วมันต้องมาแต่งอีก ห้าแสน เนี่ยคือรวมๆกันเนี่ยมันมันจะล้านแล้วเนี่ยคือจำนวนตรงนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ไม่สมเหตุสมผลเนี่ย
มันก็จริงนะครับ อืม แล้วตัวเลขในใจของคุณจัมโบ้เนี่ยคิดว่าเท่าไหร่ครับ
แสนห้าครับ ผมมีให้หนึ่งแสนห้าหมื่นเท่านั้นนะ
มันเป็นไปไม่ได้ครับคุณจัมโบ้ ราคานี้รวมแค่จัดทรงแบบสมัยนิยมเนี่ย มันยังไม่รวมค่า part เลย ยังไม่ได้เลยนะครับแบบเนี้ย
ก็ผมไม่ได้ต้องการแบบสมัยนิยมนี่ครับ คือผมไม่ได้ต้องการที่จะเอาของอะไรแพงๆมายำรวมกัน แล้วก็บอกเฮ้ยคันนี้สุดแล้วมีแต่ของดีทั้งนั้นของแพงทั้งนั้นเนี่ย คือผมอยากให้คุณอาร์ตเนี่ยมองเรื่องนี้จากในมุมของ Automotive Designer นะว่าจะไปยังไงให้สุดทางนะ แล้วก็ใช้งบอยู่เท่านี้
อืม ก็ได้ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองไปคิดดูแล้วกันครับ
เจ็ดวันต่อมา
อืม ตอนที่ผมรับโจทย์ไปนะครับ ยอมรับเลยว่าตอนแรกเนี่ยหนักใจมากครับคุณจัมโบ้ แต่พอได้มีเวลาคิดแล้วก็อยู่กับมันจริงๆเนี่ย ผมว่าไอ้การที่มีโจทย์ที่เป็นข้อจำกัดแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราต้องคิดไกลแล้วก็ลึกขึ้นกว่าเดิมอะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดออกแล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงกับมัน ในส่วนของ part นี้นะครับ ถ้าตัดเรื่องราคาออกไปก่อนเนี่ย เรามี สอง ทางเลือกครับ คือ หนึ่ง ใช้ part แปลง Ranger ให้มี look แบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor กับทางเลือกที่ สอง ก็คือแปลงชุดหน้าของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor จริงๆ หรืออาจจะเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby ก็ได้ ให้เข้ากับ Ranger ด้วยวิธีนี้เนี่ยขนาดจะออกมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ
เอาอย่างนี้แบบหลังก็ดีกว่าสิครับคุณนะคือถ้าเราสามารถจำลองมิติทุกอย่างของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาหนึ่งต่อหนึ่งได้เนี่ยมัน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 ก็ย่อมจะดีกว่าแบบแรกอยู่แล้ว
อืม ถ้าคิดด้วย common sense จริงๆอะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ เอ่อ แต่ผมจะบอกว่าที่บอกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ย มันก็ไม่ได้ หนึ่งต่อหนึ่ง จริงๆนะครับ และนั่นแหละครับคือปัญหาของมันที่ทำให้ผมเนี่ยกำลังจะเสนอว่าเราจะไม่เลือกทางนี้ครับ
อ้าวถ้าเราเอา part เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ จริงๆมาแล้วเนี่ยแล้วมันจะออกมาไม่หนึ่งไม่หนึ่งต่อหนึ่งมันมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ
ที่ว่ามันไม่หนึ่งต่อหนึ่งก็คือว่าเราสามารถแปลงหน้าและแปลงท้ายได้ครับ แต่เราไม่สามารถแปลงข้างได้ถูกต้องไหมครับ และมิติของรถ Ranger กับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันไม่ได้เท่ากัน ในชุดแปลง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่ง ตัวรถมิติของรถเดิมเนี่ยจะถูกขยายขึ้นเล็กน้อยในลักษณะที่เป็น wide body ออกมา แต่หากเราแปลงหนึ่งต่อหนึ่ง เราจะเจอโจทย์ที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆอยู่สองข้อครับ หนึ่ง ก็คือการขาดความต่อเนื่องของเส้นสายของตัวรถ จากมุมด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นสองเส้นบนฝากระโปรงหน้า ซึ่งปกติจะเป็นเส้นที่นำสายตาของเราจากด้านหน้าของฝากระโปรง ลากไปยังเสา A ของตัวรถ เพื่อสร้าง connection ระหว่างด้านหน้ากับด้านข้างของรถ ทีนี้กลับมาที่ Ranger ของเรานะครับ พอมิติของรถมันเปลี่ยนไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าเส้นฝากระโปรงลากไปบนอากาศทะลุผ่านกระจกมองข้างไปเลยครับทีนี้ มันไม่ได้สร้างการเชื่อมต่อ และไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย แล้วทีนี้ลองมาดูของชุดแปลง Ranger เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ กันบ้างครับ พอเส้นด้านหน้ามันมันจบกับเสา A แล้ว เส้นด้านข้างบริเวณแก้มหน้านี้มันก็จะทำงานของมันต่อในการที่จะเชื่อมไปยังด้านหลัง ทำให้รถมันออกมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และพอมาถึงด้านข้างตรงนี้แล้ว นี่คือโจทย์ข้อที่สองที่ผมเห็นว่ามันสำคัญมากครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่านี่มันคือรถคนละคันอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ขนาดช่องลมที่ซุ้มล้อหน้าเนี่ยแทบจะเป็นครึ่งหนึ่งของขนาดประตูและตำแหน่งของช่องลมเช่นกันครับ จากขนาดที่เพี้ยนไปจาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำให้ช่องลมไปเริ่มที่ waistline ของตัวรถเลย เพี้ยนไปเยอะมากครับ ในขณะที่ในชุดแปลง Ranger เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ย่อมาเนี่ยมีขนาดและตำแหน่งที่มันใกล้เคียงกับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor เดิมๆมากกว่าซะอีก และด้วยขนาดประตูส่วนหน้ากระบะที่ต่างกันมาก ยิ่งทำให้ผมเห็นว่ามันเป็นรถคนละคันมากขึ้นไปอีกครับ มากกว่าที่จะเป็นอารมณ์ Ranger ที่ถูก wide body ออกมาเหมือนชุดแปลง Ranger เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฮะ
อืมก็จริงครับคุณอาร์ตผมว่าตอนนี้ผมผม get ประเด็นของคุณอาร์ตแล้วล่ะคือคุณอาร์ตเนี่ยมองในเรื่องความสมดุลความพลิ้วไหวนะความ flow เนี่ยมากกว่าที่จะแบบต้องการทำให้รถมันดูแบบดูใหญ่ดูบึกอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อที่เรื่องล้อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรถที่ใส่ชุดแปลง Ranger เป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor เนี่ย นี่คือลุคที่คุ้นตานะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ล้อใหญ่ offset ลึก ล้อล้น ยกสูง แต่ว่าถ้าถามว่ามันตอบโจทย์ที่ได้รับมาไหม มันไม่ตอบโจทย์ครับ หนึ่งก็คือรถยกมาสูง สี่ถึงห้า นิ้ว จะให้มันขับดี feeling ดีเนี่ย พวงมาลัยตอบสนองดีเนี่ย เกินงบประมาณแน่นอนครับผม สองก็คือในการใช้งานจริงเนี่ย ยกมาขนาดนี้จะขึ้นจะลงก็คงไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับผู้หญิงและก็เด็กนะครับ ส่วนข้อสามเนี่ย ถ้ามาแนวล้อล้นแบบนี้มันไม่ถูกกฎหมายอะครับ ต้องขับไประแวงไป ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ด้วยสามเหตุผลเนี่ยผมว่ามันไม่สามารถที่จะส่งรถแบบนี้ได้หรอกครับ
เอ๊ะคุณอาครับแต่สาระของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor เนี่ยก็คือรถลุยที่ประสิทธิภาพสูงนะคือถ้าเราไม่ทำแนวนั้นเนี่ยแล้วเราจะทำแนวไหนอะครับ
เหมือนที่คุณจัมโบ้พูดมามันก็ถูกเลยนะครับ คือถ้าเรายึดว่ามันต้องเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor เนี่ย มันก็จะมีทางเลือกอื่นให้เราไป แต่ถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นเนี่ย เราสามารถเอาแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างมาจาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby หรือ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby Raptor ได้เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ถ้าเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby เนี่ยมันก็ไม่ต้องสูงเลยสิครับ
<laughs> ใช่ครับ ถ้าเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby มันเป็นสายซิ่งอยู่แล้วครับ มันไม่ต้องสูง และ accessory ต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องเยอะ ตรงตามโจทย์งบประมาณเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันจะต้องเป็นสไตล์ที่ผสมผสานกันระหว่าง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby กับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor เพราะด้วยลักษณะของ part ในชุดนี้เนี่ย มันเป็นการจำลอง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor มา แต่เราสามารถนำความซิ่งของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby อะไรบางอย่าง เช่น Racing Strips สีขาวนะครับมาใช้ได้ ภาพที่ผมเห็นอยู่ในใจจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือการผสมผสานกันของ สาม อย่างครับ หนึ่ง ก็คือ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor สอง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby และ สาม Land Rover Evoque สามประตูครับ
เอ้คุณนะครับไอ้สองคันแรกเนี้ยไม่แปลกครับแต่ไอ้ Evoque เนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
สิ่งที่อยู่ใน Evoque นะครับ และผมก็ชอบมากๆเลยก็คือ proportion ของมันครับ ซึ่งมี proportion ที่เป็นเอกลักษณ์ระหว่างรถคูเป้นะครับกับ เอส ยู วี ซึ่งผมมองว่าเราสามารถเนี่ยที่จะปรับ Ranger ให้มี proportion แบบนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู proportion ของ Ranger ยกสูงเดิมๆนะครับ จะเห็นได้ว่าระยะฐานล้อจะประมาณ สาม วงล้อกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ในขณะที่ความสูงจะเป็น สอง วงล้อกับอีกเศษหนึ่งส่วนสาม ลองกลับมาดูที่ Evoque นะครับ ฐานล้อจะประมาณแค่ สอง วงครึ่ง และสูง สอง วงพอดีพอดี ผมว่านี่แหละครับเป็นสัดส่วนที่ได้ความอเนกประสงค์บวกกับความสปอร์ต แต่ก็โชคดีนะครับที่ถ้าเราต้องการ proportion ประมาณนี้เนี่ยลายล้อมันไม่น่าจะหายากหรอกครับคุณจัมโบ้ โอเคครับ อืม ต่อไปนี้เราก็จะเข้าถึงเรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องสี ไปดูกันเลยครับ ผมต้องการเอาอารมณ์บางอย่างของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Shelby มา นั่นก็คือสีและ Racing Strip ซึ่งจากตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ย ผมก็เลือกได้ไม่ยากเลยครับ ว่าจะเอาสี True Red เอ โฟร์ เอ เพราะเป็นสีที่สดใสและโดดเด่น ให้อารมณ์ของความเป็น Shelby เป็นอเมริกัน แต่ผมว่าผมจะใช้สีคู่แฝดของมันเลยนะครับ ก็คือ Rosso Corsa เบอร์ สามสองสอง ของ Ferrari ผมว่าสองสีนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงแบบแดงจริงๆเลยอะครับ แต่ว่า Rosso Corsa เนี่ยมันจะมีออกส้มมากกว่านิดนึง ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ดูจัดจ้านมากกว่าครับในเวลากลางวัน เอาละครับ ทีนี้เนี่ยก็ถึงเวลามาดูกันว่าไอ้ part ล้อสีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะดูออกมาเป็นยังไง รูปแรกนะครับ เป็นมุมด้านหน้าก่อนนะ ก็จะเห็นเส้น Racing Strip คู่พาดผ่านทั้งคันมาจากหลังคานะฮะ โลโก้เนี่ยเป็นสีเดียวกับ Racing Strip สำหรับในด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี Racing Strip เส้นคู่ที่บริเวณประตู กระจกมองข้างจากภาพยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในส่วนของ Racing Strip ทั้งหมดเราจะใช้เป็นงานสีทั้งหมดครับ ด้านท้ายจะเห็นว่าเรามี Deck Cover เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าเป็นส่วนที่จำเป็นมากเลยฮะ เพราะมันลดความเป็นกระบะในส่วนท้ายได้ ช่วยทำให้รถมันดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น ที่สำคัญเนี่ยก็เอาไว้ให้เส้น Racing Strip เนี่ยลากผ่านด้วยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ชิ้นนี้เนี่ยน่าจะหามือสองได้ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
ผมว่าเป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยนะครับคุณอาร์ตเยี่ยมครับ
สามวันต่อมา
หลังจากงานส่วนการออกแบบและวางแผนแล้ว ก็จะเป็นการหารถแล้วครับ รถที่ทางทีมงานหามาได้ ก็ต้องถือว่าตอบโจทย์ที่เราต้องการแบบสุดๆ เพราะเป็น Ranger T หก เกียร์ออโต้ สี่ ประตู ปี สองพันสิบสี่ สีแดง ราคา สามแสน กลางๆ ณ เวลาที่ถ่ายทำ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ รถคันนี้แปลงหน้ามาเรียบร้อยแล้ว และมีกันชนหน้าและหลังเป็นเหล็กทั้งคู่ มีบันไดข้างแต่ง และ roll bar แบบของ Wildtrak ตัวรถมากับล้อ Naya จี อาร์ แซด ขนาด ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้าจุดห้า อี ที ยี่สิบ พร้อมกับยางใหม่กลางปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้เราสามารถนำชุดหน้า ชุดหลัง ล้อ รวมถึงของแต่งที่มากับรถต่างๆ ไปขายได้ราคากว่า หกหมื่น บาท ช่วยทำให้งบประมาณของเราไม่ตึงจนเกินไป สิ่งแรกที่เราสั่งมาพร้อมกับ part เลยก็คือ กระจกมองข้างสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่คุณอาร์ตได้ request ไว้เลยว่าต้องเอามาครับและ Deck Cover ของ Aero Class ที่มีลักษณะนูนสูงตามที่คุณอาร์ตดีไซเนอร์ของเราต้องการ สำหรับ Deck Cover นี้เราได้มาในราคา แปดพัน บาท เป็นมือสองสภาพดีครับ
หนึ่งเดือนต่อมา
เมื่อ part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่สั่งมาจากต่างประเทศมาถึง เราก็เริ่ม unbox เลยครับ จริงๆแล้ว part Ranger แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นี้มีอยู่หลายสเปคมาก ตั้งแต่นำเข้าทั้งหมดไปจนถึงงานไฟเบอร์ที่หล่อขึ้นเองในประเทศสำหรับสเปคที่เราเลือกใช้ก็จะนำเข้ามาทั้งหมดครับ แก้มหน้าและหลังเป็น เอ บี เอส ส่วนฝากระโปรงหน้าและแผ่นกันแคร้งเป็นเหล็กปั๊มมาจากโรงงานครับ ส่วนช่องอากาศตกแต่งบนฝากระโปรงเป็น เอ บี เอส ครับ นี่เป็นกระจกมองข้างทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่สั่งมาพร้อมกับชุด kit เลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือการรื้อของเก่าออกก่อนครับ หลังจากนั้นจึงทำการ fitting ของใหม่เข้าไป ในขั้นตอนนี้เราจะ fitting คร่าวๆก่อนครับ ก่อนจะทำการจัดทรงโดยช่างเคาะอีกที แค่นี้เราก็จะเห็นส่วนหน้าของชุด kit นี้อย่างคร่าวๆแล้วครับ ต่อไปเราก็จะทำการรื้อส่วนท้ายออกครับ และนำแก้มใหม่มาลอง fitting โดยการประกบเข้าไปกับของเดิม ทั้งด้านขวาและซ้าย ใส่ไฟท้ายลงไป ทรงก็จะออกมาประมาณนี้ครับ หลังจากที่อาหลุย ช่างเคาะของเราได้เข้ามาจัดทรงให้ อาชวน ช่างพ่นกระบี่มือหนึ่งของเรา ก็ได้ขัดชิ้นงานแก้มหน้าและแก้มท้ายไว้ครับ สังเกตเส้นต่างๆ โดยเฉพาะระยะของแก้มกับเสา A และร่องประตูนะครับ จะเห็นได้ว่าระยะจะเป๊ะเหมือนออกมาจากโรงงานเลย ทั้งนี้เพราะเราให้ความสำคัญกับการ fitting แก้มหน้ามากครับ ถ้าแนวเสา A ไม่ได้ ร่องประตูก็จะไม่ได้ กันชนหน้าและฝากระโปรงหน้าก็จะเพี้ยนไปหมดเป็นโดมิโน เราจึงต้องให้ช่างเคาะมา fitting ตรงนี้ให้ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นงานขัดทั้งคันเพื่อเตรียมพ่นครับ สำหรับแผนการในการพ่นคันนี้จะแตกต่างกับคันอื่นอยู่พอสมควรครับ เนื่องจากตัวรถจะมีลาย Racing Strips แบบของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Shelby สีขาวคาดทั้งคัน รวมถึงข้างประตูด้วย แล้วเราจะทำเป็นงานสีทั้งหมด เพื่อความสวยงาม เงางาม และความทนทานครับ เพราะเหตุนี้เราจะทำสีหลักคือสีแดง Rosso Corsa เบอร์ สามสองสอง ของ Ferrari ก่อนครับ แต่ยังจะไม่พ่นแลกเกอร์ หลังจากนั้นเราจะทำการตัดสีขาวรอบคัน แล้วจึงพ่นแลกเกอร์ทีเดียวให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ หลังจากงานสีจบเราก็เริ่มประกอบในทันทีครับ เมื่อชิ้นส่วนหลักถูกใส่เข้าไปหมดแล้ว เราก็เริ่มประกอบคิ้วล้อหน้า พลาสติกซุ้มล้อหน้าหลัง และเตรียมตัวสำหรับล้อชุดใหม่ที่กำลังจะมาครับ ล้อเดิมที่มากับรถเป็น Naya จี อาร์ แซด ขนาด ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้าจุดห้า อี ที ยี่สิบ รัดด้วยยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ซึ่งปัญหาก็คือเนื่องจากบอดี้ถูกวายออกมาหลายนิ้ว ทำให้ล้อกว้าง เก้าจุดห้า นิ้ว อี ที ยี่สิบ นี้มันหุบไปหลายนิ้วเลยครับ เราจึงเลือกล้อใหม่เป็นของ Master Off Road รุ่น Predator ขอบ ยี่สิบสอง กว้าง สิบสองจุดห้า นิ้ว Offset ลบสี่สิบสี่ ยาง สามสิบสาม นิ้ว ในลักษณะเดียวกับที่คุณอาร์ตได้เลือกมาในตอนต้น ล้อเป็นมือสอง แต่ยางเป็นยางใหม่เลยครับ ซึ่งจากสเปคแล้ว ล้อชุดนี้จะยื่นขึ้นมาจากเก่าประมาณ ห้าจุดห้า นิ้ว เราหาล้อกับยางชุดนี้ได้ในราคาประมาณ สามหมื่น บาท ทำให้เพิ่มจากล้อชุดเดิมเพียง หนึ่งหมื่น บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก ที่ทำให้เราได้ลุคที่เราต้องการ และยังอยู่ในงบประมาณครับ จากรูปนี้จะเห็นได้ว่าล้อใหม่มีขนาดใหญ่กว่าล้อเก่าอยู่พอสมควรเลยครับ ประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และเพื่อให้เป็นไปตามโจทย์ คือทำให้เหมือนเป็นรถที่ออกมาจากโรงงานไม่ใช่รถแต่ง เราจึงได้ทำ Wheel Center Cap ขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนว่าเป็นของโรงงานไม่ใช่ After Market ครับ เมื่อใส่ล้อใหม่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ที่ความสูงเท่านี้รถไม่สามารถขับขี่ได้นะครับ ปาดซุ้มยังไงก็ไม่พ้นครับ ต้องยกสูงขึ้นประมาณ สอง นิ้วครับ ตรงนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามที่คุณอาร์ตเขาออกแบบมาด้วย ในส่วนของ proportions ของตัวรถครับ ที่ไม่ได้ต้องการให้สูงมากไปกว่านั้นครับ ในตอนนี้ล้อล้นซุ้มอยู่ประมาณ สองถึงสี่ นิ้ว หนึ่งในโจทย์ของเราในครั้งนี้ก็คือต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วยครับ ซึ่งหลังจากงานประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเริ่มงานสร้างคิ้วล้อใหม่ทันที ให้เสมอกับระดับของล้อครับ มาลุยกันต่อครับ ทางช่างยศก็กำลังเตรียมการยกรถ สอง นิ้วในด้านหน้ากันครับ เริ่มจากการปรับโช้ค Profender Monotube สองจุดศูนย์ ให้ได้ระดับที่ต้องการ และใส่ปีกนกปรับองศาของโยง แค่นี้เราก็จะได้ความสูงเพิ่มขึ้นมาประมาณ สอง นิ้วในด้านหน้าแล้วครับ หลังจากนั้นทีมช่างไฟก็เข้ามา wiring ไฟหน้าครับ ไฮไลท์สำหรับวันนี้ก็คงเป็นการปาดซุ้มที่เราจะต้องทำออกมาให้เนียนที่สุดครับ ต่อให้เรายกขึ้น สอง นิ้วแล้ว เราก็ยังต้องปาดซุ้มออกอีกประมาณ สอง นิ้วถึงจะไม่ติดครับ ถึงแม้ว่าหลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะสร้างคิ้วล้อใหม่ขึ้นมาอยู่ดี แต่งานจะต้องถูกเก็บให้เรียบร้อยเป็นส่วนๆไป ก่อนจะถูกส่งต่อครับ อาโรดก็ค่อยๆปาด ตัด แต่ง เพื่อให้ออกมาเนียนที่สุดครับ สำหรับงานในวันนี้ก็จะเป็นการเก็บสีในส่วนของฝาท้าย ฝาถังน้ำมัน กันชนหน้า และซุ้มล้อที่ได้ตัดแต่งไปเมื่อวานครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเก็บงานสีแล้ว ก็จะไม่รู้เลยว่าซุ้มได้ถูกปาดมาครับ หลังจากนั้นอาโรดก็ได้เก็บรายละเอียดในรอบสุดท้าย ติดสติกเกอร์ ฝาครอบล้อ และแผ่นเพลท Concorso ก่อนจะไปทำงานสร้างคิ้วล้อใหม่ต่อไปครับ การสร้างคิ้วล้อใหม่นอกจากจะจำเป็นในแง่ของการทำให้รถถูกกฎหมายแล้ว ก็ยังจะเป็นตัวช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้รถดูบึกบึนขึ้นแบบสมส่วนครับ อย่างที่คุณอาร์ต Automotive Designer ของเราบอกในห้องประชุมครับว่า เราจะไม่ใช่ part scale หนึ่งต่อหนึ่ง เหตุผลเพราะมันทำให้ด้านข้างของรถดูเป็นคนละคันกัน เส้นสายไม่ต่อเนื่องกัน การใช้คิ้วล้อช่วยทำให้body wide ออกมาอีก จึงเป็นทางเลือกที่ดีในการทำให้รถบึกบึนขึ้น มีมัดกล้ามเนื้อชัดเจนขึ้น โดยไม่ทำให้สัดส่วนทั้งหมดของรถดูไม่สมส่วนครับ เราจึงต้องออกแบบคิ้วล้อให้ทั้งรถทั้งล้อออกมาสวย เมื่อคิ้วกับล้อเสมอกัน หรือคิ้วยื่นออกมาเล็กน้อย เพื่อให้เป็นไปตามโจทย์ก็คือต้องถูกกฎหมายขับแล้วสบายใจ แล้วก็ต้องดูเหมือนรถที่มันออกมาจากโรงงานด้วย ไม่ใช่รถแต่งจับอุปกรณ์ after market ทั้งหลายยัดๆลงไป เมื่อโจทย์มันเป็นแบบนี้ reference เดียวที่ทีมงานเรานึกถึงจึงเป็น Arctic Trucks ครับ Arctic Trucks เป็นบริษัทที่ทำรถออกมาใช้ในสภาวะที่ Extreme ที่สุด โหดที่สุด ห่างไกลความเจริญที่สุด โดยการ modify จาก เอส ยู วี หรือ Pickup Truck ต่างรุ่นต่างยี่ห้อ แน่นอนว่านี่คืองานระดับโรงงาน ที่เขาก็ได้พยายามตอบโจทย์ข้อเดียวกับเราครับ นี่ก็เป็น Isuzu D-Max เอ ที สามสิบห้า ในเวอร์ชันของ Arctic Trucks จะเห็นได้ว่านี่เป็นคิ้วล้อที่ได้อารมณ์ความรู้สึกของการ wide body ออกมาจริงๆ ไม่ใช่เป็นการเอาคิ้วมาแปะ และที่สำคัญก็คือมันเป็นแบบของคิ้วที่ดูดี เมื่อระดับของคิ้วเสมอกับล้อ หรือยื่นออกมาเล็กน้อยครับ โดยที่ไม่ทำให้ล้อดู drop ลง เรานำเอาแรงบันดาลใจนี้มาเป็น reference คร่าวๆ ในการปั้นคิ้วล้อขึ้นมาใหม่ ซึ่งในการสร้างคิ้วล้อใหม่นั้น เราเริ่มจากศูนย์เลยครับ ปั้นใหม่ทั้งหมดตามแนวทางของ reference ให้เส้นสายออกมาคม กล้าหาญ บึกบึน เป็นส่วนหนึ่งกับ body ของตัวรถ ไม่ดูเป็นว่าเอาอะไรมาแปะ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกับเส้นสายด้านข้างของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor หรือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Shelby Raptor เหมือนว่าออกมาจากโรงงาน และแล้วเราก็ได้คิ้วล้อที่ช่างบรรจงปั้นขึ้นมาใหม่ เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ จะเห็นได้ว่าคิ้วล้อใหม่นั้นทำให้รถบึกบึนขึ้นเยอะเลยทีเดียว เพราะมันทำให้มิติและ silhouette หรือภาพเงาของรถเปลี่ยนไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปใช้ชุดแปลงแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่จะทำให้ส่วนหน้าและหลัง oversize ทันที ซึ่งต้องขอย้ำครับว่าบางคนก็อาจจะชอบแบบนี้นะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคล ไม่มีผิดมีถูกครับ และนี่ก็คือความบึกเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Shelby Raptor และ Ranger แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเรา พร้อมคิ้วล้อแบบ custom ครับ เมื่อเทียบกันจะเห็นว่ารถของเรากว้างขึ้นมากกว่า เอ ที สามสิบห้า อีกในส่วนของด้านหลังเราพยายามลดความเป็นกระบะให้ได้มากที่สุด โดยการใส่ deck cover เข้าไป รุ่นที่เราใส่เป็นยี่ห้อ Aero Class รุ่น Aviator ที่มีลักษณะแข็งแรงบึกบึน และเมื่อเราใส่รายละเอียดเข้าไปในนั้น เช่นเส้น Racing Strips ที่พาดผ่านมาตั้งแต่กันชนหน้าไปจนถึงฝาปิดกระบะท้าย ก็ช่วยทำให้ตัว deck cover เป็นส่วนหนึ่งกับตัวรถ ไม่เหมือนว่าติดเพิ่มมา แล้วก็ทำให้มีความเป็นกระบะเหลี่ยมๆน้อยลงในด้านหลังครับ ยังครับนี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโปรเจกต์ ถ้ายังจำกันได้ ตั้งแต่ตอนต้นเรามีการกำหนดโจทย์ไว้ชัดเจนว่าต้องทำให้ถูกกฎหมาย นั่นก็คือขับแล้วต้องสบายใจไม่โดนจับ รถต้องสามารถโอนได้ตามปกติทุกอย่าง ซึ่งคนที่ตัดสินเรื่องนี้ต้องไม่ใช่เรา แต่เป็นขนส่งครับ เราจึงขับรถเข้าขนส่งเลย พร้อมเอกสารที่จะต้องใช้ทั้งหมด โดยในขั้นตอนแรกก็คือการแจ้งดัดแปลงตัวรถ เพื่อลงบันทึกไว้ในเล่ม ทางขนส่งก็จะทำการตรวจรถเราอย่างละเอียด และชั่งน้ำหนัก พร้อมกับถ่ายรูปรถเราใหม่ เพื่ออัปเดตรูปของรถเราในระบบของขนส่ง ต่อไปเวลาซื้อขายโอนก็จะไม่เกิดปัญหา เพราะข้อมูลจะตรงกันทั้งหมด ปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ หากเราไม่ทำตามขั้นตอนนี้ เพราะสภาพรถจริงจะไม่ตรงกับข้อมูลที่ทางขนส่งมี ซึ่งในการตรวจสอบนั้นก็แน่นอนว่า หากความสูงของไฟหน้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด หากล้อยื่นมาพ้นซุ้ม หรือหากมีชิ้นส่วนใดก็ตามของตัวรถผิดระเบียบ ก็จะตรวจไม่ผ่านอย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นโจทย์ตั้งต้นในการทำรถอยู่แล้ว จึงผ่านได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องไปหาทางซิกแซก ตรวจนอก หรืออะไรทั้งสิ้นครับ จบโปรเจกต์เราใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตามรายละเอียดบนจอนี้ แต่เรามีรายรับจากการขายของเดิมของตัวรถมา หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ทำให้เราใช้งบประมาณจริงๆไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในงบประมาณที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นครับ งบประมาณนี้รวมทุกอย่างตั้งแต่ค่า part แปลงไปจนถึงล้อ ช่วงล่างอะไรต่างๆทุกอย่างครับ แต่ยังไม่รวมค่ารถ ค่าแมส ค่ารถสไลด์ ค่าแรงช่างต่างๆ และค่าสีนกแก้ว Rosso Corsa สามสองสอง หก ลิตร ค่าแลกนกแก้วเบอร์ สองห้าห้า และค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองต่างๆของงานสี ก็ต้องถือว่าโปรเจกต์นี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอเชิญรับชมวิดีโอและ Rolling Shot หลายๆมุมของรถได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการปลุกตำนานด้วยตำนานในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนำรถเข้ามาทำไม่ว่าจะเป็นงานแปลงต่างๆหรืองานสีก็สามารถติดต่อ Concorso ได้ที่เบอร์ใน description นี้ครับ เราเป็นอู่ที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดและความเนียนของการประกอบการ fitting งานสีดังนั้นเพื่อผลงานที่ดีที่สุดเราแนะนำให้ทิ้งรถไว้เพื่อทำสิ่งเหล่านี้ให้เป๊ะครับ เนื่องจากในตอนนี้งานของอู่เรามีมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเกินกว่าที่ทางทีมงานพันปีรุ่นแรกที่ทำงานกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด หรือกว่า ห้าสิบ ปีจะสามารถรับไหวทั้งด้วยปริมาณงานและอายุที่มากขึ้น เราจึงได้ปั้นทีมงานช่างพันปีในรุ่นที่สองออกมาเพื่อสืบสานตำนานเหล่านี้และสร้างเครือข่ายของอู่ในเครือที่ทำงานด้วยมาตรฐานและความรู้ชุดเดียวกันเพื่อสามารถรองรับจำนวนลูกค้าที่มากขึ้นได้ในนามของช่างพันปี The Living Legends เตรียมพบกันได้เร็วๆนี้นะครับในส่วนทีมเดิมก็ไม่ได้หายจากกันไปไหนนะครับยังทั้งทำเองและถ่ายทอดวิชาเหมือนเดิมครับและสำหรับอู่ใดที่ทำงานสายประณีตมีช่างฝีมือเชื่อในสิ่งเดียวกับที่เราเชื่อและอยากจะร่วมงานกับเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ